วันนี้จะไปเกาะยาว
Long Island
มา ไม่
Big Long Island ยาวใหญ่ภาษาอังกฤษว่าอะไร Big
เรียกยาวใหญ่เลย
Long Island โอ้ถ้า Long Island นี่ฟังไฮโซนะ เหมือนเป็นเมืองนอกนะ
วันนี้วันที่ยี่สิบหกมิยอหกสี่
วิ่งนี่มีกระเช้าด้วยเหรอ
วันนี้เราได้ driver เป็นเชอรี่
In two hundred meters, turn right.
โอ้ที่คนรถเยอะคน รถ
Head east. In two hundred meters, turn right.
เพิ่งเคยเห็นว่ามันใหญ่ขนาดนี้
นี่แน่ ตัวชายหาด ฝนลงเม็ดปล่อยๆไม่อันนี้ภูเก็ตนะเนี่ยเป็นไงพี่พา
เฮ้ย ฮะ
สู้นิวซีแลนด์ที่พี่เห็นได้บอ
สบายเลยพูดภาษาไทยอีกต่างหาก
อันนี้คืออ่าวปอมารีนา
แล้วที่น้ำเหรอที่อะไรแล้วมันลงที่นี่เหรอ
อ๋อ
นี่ไงสันธิยาอ๋อสันธิยาเนี่ยเหรอ
แต่
ค่ะได้
ตอนแรกนึกว่าเกาะยาวใหญ่ขึ้นกับภูเก็ต ปรากฏว่าขึ้นกับพังงา น้องเชอรี่ อ๋อ เดี๋ยวเรือออกบ่ายสามโมง
อ๋อนั่นเหรอที่โรงแรมเขา
ตอนนี้ไม่มีใครเลยจบลงตรงสายฝนนะคะ ระหว่างรอลงเรือไปเกาะยาว ลงเรือแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ไงเขาวางชูไว้ให้สามชู หนึ่งชู สองชู สามโอ้ยเสียงตอนนี้เขายังไม่ได้ติดเครื่องหรือไงเนี่ย ฝนลงแล้วด้วยนี่ ดูแม่ยานางเรือซะก่อน
กำลังจะเข้าไปแล้วค่ะ
กำลังจะหนีฝนแล้ว เอาวิวซะหน่อย เสียงเงียบ มีฝนตกด้วย ลงไป อ่า
มันไกล มองไม่ค่อย เออสว่างไหม อืมเออสว่างแล้ว เออสว่างแล้ว โครงเครงโครง โอ้น้ำเขียวปุ๊ดเลยนะ
น้ำ ขอบคุณมาก
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ลมแรง สวัสดีค่ะ ฟ้าใสค่ะ อุ๊ยมีตุ่มน้ำ ยังไงเรือที่เรามาไม่บายเรือ
มีแดดหน่อยๆค่ะ <laughs> ตกมาหลายวันแล้วค่ะ
ตื่นเต้นกันใหญ่เลยมาถึงแรกๆ